รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หากจะมีใครสักคนในประเทศที่รวบรวมองค์ความรู้ของหมอยาพื้นบ้านทั้งหลายมาศึกษาและวิจัยจนแน่ใจ มีเป้าหมายเพื่อแก้ปัญหาโรคภัยที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลรัฐ ซึ่งเป็นที่พึ่งของชาวบ้านให้หายขาดและลดค่าใช้จ่าย ผู้หญิงคนนี้ใช้เวลาทั้งหมดในชีวิตทำงาน โดยใช้วันหยุดที่มีปรุงยาสูตรแล้วสูตรเล่า จนกลายเป็นมูลนิธิอภัยภูเบศรองค์กรผลิตยาในโรงพยาบาลรัฐของประเทศ ที่มีมูลค่า 400 ล้านบาท และเติบโตยาวนานหลายสิบปีอย่างมั่นคง นี่คือ หมอต้อม หรือเภสัชกรหญิง ดร.สุภาภรณ์ ปิติพร ตำนานหมอยาผู้ปิดทองหลังพระ คนเก็บภูมิปัญญาจากป่าผ่านชีวิตหมอยามารับใช้คนในชาติ ให้สมุนไพรเข้าไปอยู่ในบัญชียาหลักที่คนในชาติทุกคนใช้ได้อย่างมีมาตรฐานและปลอดภัย
คือมันเริ่มต้นจากเรียกว่าเราต้องทำอะไรเพื่อสังคม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้จากมหาวิทยาลัยมหิดลที่พี่ไปเรียนว่านอกจากเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ทำมาหากินแล้วเนี่ย เราต้องคิดถึงสังคม มันเป็นยีนอันหนึ่ง ในยุคนั้นน่ะนะคะแล้วเราก็ออกมาทำงานในชนบทซึ่งที่ตอนนั้นเนี่ยมีทางเลือกที่ดีกว่าแล้วก็เราก็มาทำงานที่โรงพยาบาลเมื่อปี 2526 พี่เองก็ได้รับบทบาทว่าไปสอนชาวบ้านจริงๆก็ไม่ใช่บทบาทโดยตรงแต่ว่าเภสัชกรในยุคนั้นมันมีน้อย พี่อยู่โรงพยาบาลจังหวัดแต่ก็ไปช่วยงานสำนักงานสาธารณสุขในการสอนชาวบ้านเรื่องสมุนไพร แต่พอเรา เอาต้นไม้วางปุ๊บหรือเล่าต้นนั้นต้นนี้ปุ๊บก็จะได้ยินเสียงหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักแล้วก็คุยกันแล้วเราก็รู้สึกเอ๊ะแบบชาวบ้านเขามีประสบการณ์ มีการใช้จริง ก็เลยสอนสัก15นาทีที่เหลือก็แลกเปลี่ยน แล้วกลายเป็นคนจดแทนที่จะเป็นคนบรรยาย แล้วจากนั้นก็มีกิจกรรมที่เราไปเดินป่า เราก็เห็นพ่อหมอยาเนี่ยทักต้นไม้เหมือนทักเพื่อนน่ะเรารู้สึกว่าเราเหมือนถูกไปขัง ในห้องสี่เหลี่ยมมันตัดขาดความสัมพันธ์ระหว่างเรากับธรรมชาติระหว่างเรากับระบบนิเวศรอบๆเด็กๆไม่เคยรู้ว่า ปู่ย่าตายายหรือพืชพันธุ์ที่อยู่รอบๆเนี่ย มันใช้ประโยชน์อะไร แล้วสุดท้ายมันก็จบด้วยการแผ้วถางไม่ได้เห็นคุณค่าหรือไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่า จะทำยังไงที่จะเก็บสิ่งเหล่านี้ไว้
ตลอด 30 ปีในชีวิตของหมอต้อม การเดินทางไปหาหมอยาเป็นมากกว่างาน เพราะทั้งชีวิตเธอปรารถนาที่จะเป็นนักเรียนที่มีครู เป็นหมอยาพื้นบ้าน เพราะความรู้ของหมอยาทั้งหลาย คือรากฐานสำคัญของอภัยภูเบศร ที่นี่คือจุดหมายหนึ่งที่หมอต้อมให้ความสำคัญในการเดินทางมาเก็บข้อมูลความรู้เรื่องการรักษาและเรื่องของสมุนไพร ซึ่งถ้ามองผิวเผินที่แห่งนี้ก็คงเป็นเพียงร้านหมอนวดแผนไทยทั่วไป แต่ใครจะรู้บ้างว่านี่คือศูนย์รวมของหมอพื้นบ้านและมีครูบาอาจารย์หมอยาระดับตำนานของเมืองกำแพงเพชร
ไทยเป็นไทยตับ
หมอภาคภูมิ ช่วงบัญญัติ ประธานวิสาหกิจชุมชนแพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้าน จังหวัดกำแพงเพชร
10 ยอด
ที่เป็นทั้งหมอและครูสอนหมอที่ได้รับประกาศนียบัตรแพทย์แผนไทยครบทั้ง4ด้าน
แล้วก็ลูกก็นิดหน่อย เข้าที่ ไปเจ็บ
ทั้งเวชกรรม เภสัชกรรม ผดุงครรภ์และการนวด
โอ้ผมนี่แต่ก่อนเป็นคนป่วยคนหนึ่งอ่ะของกำแพงเพชรอ่ะโรคปวดหลังเนี่ย แล้วรักษาก็โรงพยาบาลมาก็ 5-6 ปีก็ไม่รู้เรื่องนอนตื่นเช้ามาก็ต้องคลานมาดึงตัวขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็เลยหันมาดูว่าเอ๊ะเราก็ชอบสมุนไพรอยู่ลองดูตัวนู้นตัวนี้ที่ใครว่านั่นดีนั่นดีนี่ดีก็ไปลองดูมันก็ไม่ได้ผล แล้วมาลองอีกตัวมันไม่รู้จักมันเขาเรียกว่าโคคาน โคคานรูปใบโพเนาะเป็นไม้เถามีหนามอะเรามาต้มกินก็ไม่เท่าไหร่อีกลองขยับโคคานดิเอาโคคานใส่ไปแล้วก็ไปดูดอกทองกวาวใส่ไป มันหายอะจุดนั้นนะคือคิดเลยว่าเอ๊ะ เราตัวเราเองยังมันแก้ปวดหลังปวดเอวได้เราทำตัวยาเนี้ยช่วยคนอื่นแล้วคนที่เป็นเราเห็นใจเลยเพราะเป็นกับตัวเองแล้วก็เริ่มศึกษาอย่างจริงจังถ่ายทอดความรู้โดยการสอนเภสัชกรรมเวชกรรมนวดแผนไทยผดุงครรภ์แล้วก็เอาความรู้นี้มารักษาคน คนนี้แต่ก่อนเนี้ยเขาประเภทเขามีตังค์อ่ะกลายเป็นว่าเจ็บไข้ได้ป่วยใช้เงินใช้ทองรักษาตัวเองไปจนกระทั่งเกือบหมดตัว
ตอนแรกเริ่มแรกคือว่ามีน้ำเหลืองไหลออกมาที่นม เข้าโรงพยาบาลกำแพงปุ๊บหมอก็สั่งผ่าทันทีตอนนั้นอายุ 30 พอผ่าตัดเสร็จอาจารย์ภาคภูมิบอกว่านี่แหละคือมะเร็ง อาจารย์บอกว่าเนี่ยเธอไปหาสับแร้งสับกา กินยาเข้าไปยุบแขนเนี่ยต่อมน้ำเหลืองยุบก่อน พอยุบเสร็จปุ๊บนมดีขึ้น ตับที่ว่าอืดเสียดอยู่อ่ะดีค่ะ แล้วก็ได้ใช้จริงหายจริง ๆ ด้วย
ศึกษามันแตกฉานจริงๆว่าตัวเนี้ยสมุนไพรอย่างเงี้ยรสมันรสอะไรเพื่อรู้รสเราจะได้มาแก้โรคได้ แล้วฟ้าทลายเนี่ยผมไปเขาเย็นเนี่ยเจอเขามานานแล้วตั้งแต่อายุ37 ปีแล้วก็ไม่เคยไปดูอีกเลย จนกระทั่งดร.สุภาภรณ์ ปิติพรเนี่ย โทรมาถามว่ารู้จักไหม ผมทำไมจะไม่รู้จักหรอ <laughs> แกก็เลยมุ่งเข็มทิศมาที่กำแพงเพชรเลย
มันออกเม็ดออกมาแล้วมันเหมือนฟ้าทะลายโจรมันคือไม่ดูใบมันนี่ใบมันป้อมป้อมแล้วมันก็เม็ดมีเม็ดเหมือนฟ้าทะลายโจร
ไก่ฟ้าพญาลอ
ครับ
แล้วก็มันมีดอกก็มีความคล้ายฟ้าทะลายโจร อันเนี้ยพ่อหมอเรียกฟ้าทลายมันเป็นพี่น้องฟ้าทลายโจรเลย คือก้านมันเหลี่ยม ก้านมันเหลี่ยมชัดเจนก้านเหลี่ยมก้านเหลี่ยมใบขมแล้วก็มีสรรพคุณเหมือนฟ้าทลายโจร การที่เราเดินทางเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็น แล้วก็เห็นความเชี่ยวชาญความเมตตาความสามารถในการสร้างคนของพ่อหมอภาคภูมิเนี่ยก็ทำให้พี่คิดว่าพี่ต้องกลับมาเพื่อมีอะไรที่จะช่วยกันได้แล้วก็ถือโอกาสที่จะแวะหาพันธุ์ฟ้าทะลายโจรไปด้วยแล้วก็คุยกันว่าจะทำยังไงที่กลุ่มลักษณะนี้จะดำรงอยู่
แม้วัยเกษียณจะล่วงเลยมาแล้ว แต่การเดินทางไกลมีเป้าหมายเป็นหมอยาสมุนไพรและพืชพันธุ์ไม้ที่ยังไม่รู้จัก ยังเป็นแรงขับดันให้หมอต้อมขับเคลื่อนงานอย่างต่อเนื่อง เช่นวันนี้ที่หมอต้อมมีนัดกับหมอพื้นบ้านจังหวัดกำแพงเพชร พื้นที่ที่มีวิสาหกิจชุมชนด้านแพทย์แผนไทยที่แข็งแรงและก้าวหน้าอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งผืนป่าอนุรักษ์แห่งนี้เป็นเป้าหมายหลักของการมาที่นี่
ก็เรียกว่าตับเต่าน้อยแก้ไข้พิษตานซาง อร่อย มันนอกจากจะรักษาโรคไตได้แล้วมันยังบำรุงโลหิตแล้วเป็นบำรุงทางเพศอีก ลังกาขาวอันนี้ต้มดื่มเลยครับ แก้ท้องอืดเฟ้อได้เลยมันจะหอมร้อน มันจะหอมร้อน
ตำรายาแพทย์แผนไทยมาจากในตำรับอายุรเวทเนี่ย มีสมุนไพรสัก 600-700 ชนิด แต่ว่าจริงๆความหลากหลายชีวภาพที่แต่ละท้องถิ่นมีรวมๆกันแล้วบ้านเราพี่ว่าเกิน 5,000 คัมภีร์เนี่ยเรามาจากอายุรเวทที่อินเดียเนี่ยป่าเต็งรังก็อาจจะน้อย แล้วบ้านเราเนี่ยเป็น พื้นที่ที่ร่ำรวยเรื่องป่าเต็งรังทั้งชนิดแล้วก็จำนวนเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เราไทยลาวเขมรพม่าก็มีนิดหน่อย อินเดียกับจีนก็ยิ่งมีน้อยเข้าไปอีก
นี่ตานกกด
อย่างตานกกดนี่ก็เป็นตัวอย่างว่า ไม่มีในตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ซึ่งแพทย์แผนไทยที่ในระบบที่เรียนที่ปริญญาตรีเรียนเนี่ยไม่มีต้นตานกกด บ้านเรานี่มีสภาพระบบนิเวศเป็นประเทศเล็กๆแต่มีระบบนิเวศที่หลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้องค์ความรู้จำเพาะเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในคัมภีร์หรือตำราที่เรียนแต่มาอยู่กับวิถีชีวิตอยู่กับภูมินิเวศอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างที่เห็นว่าหมอพื้นบ้านเนี่ยคือคนที่สืบทอด องค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับระบบนิเวศที่ตัวเองอยู่ แล้วก็เป็นมีความสำคัญมากแล้วไม่ได้เรียน และป่าเต็งรังเนี่ยเรามีเรียกว่าแทบทุกพื้นที่คือกินพื้นที่เยอะมากแต่ก็ถูกมองว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมแต่มันเป็นธรรมชาติของระบบนิเวศซึ่ง การที่เราเข้าไปบุกรุก ถางเพราะมันไม่ใช่ป่าที่จะต้องอนุรักษ์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความจำเพาะของพืชพันธุ์ โดยเฉพาะพืชพันธุ์สมุนไพรซึ่งป่าเต็งรังที่เป็นป่าที่ใกล้ชิดกับมนุษย์ที่มนุษย์เรียนรู้ที่ว่าอะไรเป็นยาบ้าง ก็อยู่ในป่าเต็งรัง
ที่นี่เป็นป่าสงวนแห่งชาตินะในแผนสมุดของแม่ละกาป่าแม่ละกาเขาเว้นไว้ตก 3,000 กว่าไร่เนี่ยเพื่อเป็นป่าที่ใช้สอยในชุมชนทั้งหมด ตรงนี้ทางชมรมแพทย์บรรไทยเราก็มาดูยา ที่มีประโยชน์แล้วก็เอาลูกกาไปปลูกเพราะว่าอีกต่อไปเนี่ยถ้าเกิดไปเจอคนที่มีเงินเยอะๆเอามาทับปุ๊ขึ้นไปเนี่ย ป่านี้หายเลยหายเลย เนี่ยแล้วก็ต้องพยายามมา เอาไปปลูกกาปลูกขยายไว้
วันนี้มาเรียนรู้ศึกษาสมุนไพรต่อเพิ่มเติมอะค่ะ บางตัวเราก็รู้บางตัวเราก็ไม่รู้ต้องศึกษาแบบนี้ไม่สิ้นสุดวันนี้ได้อัคคีทวารมา
ดูหน่อย อย่างเงี้ยอ๋อ
มันยังขาดยาตำรับเข้าตำรับริดสีดวงทวาร
วันนี้ได้ ข้าวเย็นค้อนกระแตนะคะ มีสรรพคุณเป็นยาฆ่าเชื้อ ก็ใช้ร่วมกับยามะเร็ง เป็นยาต้ม นะคะ
เราก็จะเก็บข้อมูลตรงนี้เป็นฐานข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็เราก็จะมีการเก็บต้นพันธุ์ แล้วก็ตัวอย่างไปด้วยเพื่อนำไปปลูกเพื่อที่แบบใช้ศึกษาต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหนื่อย <laughs> แต่ว่าก็สนุกดีค่ะ มันก็จะได้เห็น มุมมองอื่นๆ แล้วก็คือแบบได้ความรู้เกี่ยวกับที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอะไรเงี้ยคือมันเป็นความรู้ที่นอกเหนือจากในตำรา คือเราต้องการให้ องค์ความรู้พวกนี้มันไม่สูญหายไปจากแผ่นดินของเราค่ะ
พี่มีครูบาอาจารย์แล้วก็เพื่อนพ้องที่ช่วยงาน มีกัลยาณมิตรมีคำว่าเครือข่าย ซึ่งพี่คิดว่าตรงนี้มีความสำคัญ มันก็ทำให้พี่เห็นอีกโลกหนึ่ง แล้วมันเหมือนพี่ตื่นเต้น พี่ดื่มด่ำพี่ จะเรียกว่า passion หรืออะไรก็ได้กับสิ่งเหล่านี้ มันเหมือนได้รู้จักต้นไม้เพิ่มเนี่ยมันเหมือนพี่มีพลังขึ้นมา เหมือนเติมพลังให้กับชีวิตของพี่อะ
ความสุขในการเก็บข้อมูลสมุนไพรในป่าเป็นเหมือนการเดินเที่ยว และการศึกษาบันทึกคุณค่าของสมุนไพร เป็นเหมือนชีวิตของหมอต้อมผ่านระยะเวลาหลายสิบปีมาจนวันนี้ เพียงแต่ความสุขของการเดินป่ามีเป้าหมายการเยียวยาชีวิตผู้คนเป็นปลายทาง กระบวนการศึกษาพันไม้จึงต้องเป็นไปตามหลักวิชาการ คือมีการเก็บตัวอย่างทั้งต้นเพื่อนำไปศึกษาลักษณะโครงสร้าง การเก็บชิ้นส่วนจากใบ ดอก ผล เพื่อนำไปวิเคราะห์
มาดูฟ้าทลายโจรเพราะว่าหมอติดต่อทางพี่ชายมาพามาดูจุดนี้แล้วก็หมออยากดูหลายๆจุดแล้วก็มาสำรวจดูว่าตรงไหนที่ว่าพวกกันบอกว่าเฮ้ยฟ้าขึ้นตรงนั้นตรงนั้นนะมึงไปดูซิก็พามาสำรวจดูก่อนแล้วก็ค่อยพามามันมีทั่วไปหมดอะพี่ผมบอกตรงผมก็เพิ่งรู้จักมาได้3 ปีนี่แหละก็ยังเขายังบอกว่ามันมีค่าได้เนาะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายแนวคิดมากว่าเจ้าฟ้าทะลายโจรที่ปลูกอยู่ทำขายอยู่มันมาจากจีนบ้างมาจากอินเดียบ้าง พอตอนหลังเราก็มีการเสาะหาพันธุ์ฟ้าทะลายโจรป่าทุกจุดทั่วประเทศพี่เนี่ยได้รู้ว่าแหล่งอยู่ไหนนี่ก็เหมือนกันรู้จากแหล่งนี้เพราะว่าเกิดการระบาดของโควิดแล้วคนต้องการฟ้าทะลายโจรแล้วก็ส่งข่าวกันว่าบริเวณนี้มี ก็มีการเก็บไปเพื่อบริจาคเพื่อรักษาเพื่อช่วยเหลือกันนะคะ เราก็เลยเข้ามาซึ่งจากการเก็บของเราเราก็พบว่า แต่ละที่เนี่ยเขามีลักษณะที่แตกต่างบางทีก็แตกช่อตอนปลายบางทีก็แตกดอกตอนปลายบางทีก็แตกดอกตั้งแต่ข้างล่าง การช่อดอกบางทีก็ step เดียวบางทีการช่อดอกก็แตกเป็นเหมือนคนหัวยุ่งอ่ะ เป็นถักทอกันก็มี ก็เลยคิดว่าประเทศไทยน่าจะเป็นบ้านของฟ้าทะลายโจรแล้วเราก็มีความหลากหลายสายพันธุ์ของฟ้าทะลายโจร ซึ่งก็อยู่ระหว่างการเก็บเขาเรียกว่าเฮอร์เบเรียมในช่วงฤดูนี้เพราะว่า เป็นช่วงที่เขากำลังออกดอก คือเราไม่สามารถจ้างใครได้ เพราะว่าในเรื่องของการประเมินในเรื่องของการไปให้สุดเนี่ย สมมติเราจ้างคนอื่นมาวันนี้จบก็แค่เนี้ยจบ แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีน่าสนใจ บางทีมืดค่ำก็ยังไม่ได้กินข้าวยังไม่ได้กลับบ้านไปต่อกันอีกหน่อยไหมมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย การที่เราจะแสวงหาความรู้เนี่ย มันไม่ได้เกิดจากเงินเดือน มันเกิดจากแรงขับเคลื่อนข้างใน ว่ามันมีอะไรในแผ่นดินเนี่ย ที่เราจะต้องเก็บคว้าไว้ก่อนที่มันจะพัดหายไปมันคว้าไม่ทัน แต่การที่มันเห็นคุณค่าที่เราต้องคว้ามันมาให้ได้เนี่ย มันไม่ใช่เงินเดือนมันไม่ใช่แค่ค่าจ้างแต่มันจากความรู้สึก ว่ามันต้องคว้าไว้ให้ได้
และถึงแม้ความรู้ทางสมุนไพรบางชนิดที่มีการศึกษาวิจัยไว้แล้วอย่างฟ้าทลายโจร ซึ่งมีบทบาทอย่างมากช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมา จนวันนี้มีความรู้ใหม่ที่น่าสนใจเข้ามาอีก โดยเฉพาะเรื่องราวของสายพันธุ์อันหลากหลายของฟ้าทลายโจร
ฉีดเลยนะคะ
ทำให้การเดินทางของหมอต้อมต้องเริ่มขึ้นอีกครั้ง
คือที่มาตรงนี้เพราะว่าทราบข่าวว่าชุมชนเนี่ยมีเก็บภูเขาเพื่ออนุรักษ์ ฟ้าทลายโจรไว้ <laughs> ห้ามใครมาเก็บจริงๆแล้วเขาไม่ได้แบบว่าไม่ให้เก็บไปรักษาตัวเองนะ
ครับ
ชาวบ้านเนี่ยให้เก็บไปรักษาตัวเอง แต่การเก็บใส่รถบรรทุกไปขายเนี่ยไม่ยอมปีที่แล้วก็เห็นบอกว่ามีการแจ้งจับกันด้วย มีรถเข้ามา
ถึงขั้นแจ้งจับกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เราไม่ต้องการให้เอาไปขายอะไรประมาณนี้ เอาอนุรักษ์ไว้ให้ชาวบ้านได้ใช้
ครับ
หมู่ข้างเคียงจะมาใช้ประโยชน์ก็ไม่หวงแต่ถ้ามาเอาไปขายอย่างนี้ก็ต้องหวง
ทุกๆครั้งที่มีการแจ้งจากเครือข่ายชาวบ้านว่ามีการพบสมุนไพรฟ้าทลายโจรอยู่ที่ไหนการบุกเข้าออกพื้นที่อย่างไม่ลดละของทีมงาน ที่ตระเวนเก็บตัวอย่างไปมากกว่า 30 จังหวัดทั่วประเทศเพียงเพื่อจะบอกกับคนไทยว่าเรามีต้นหญ้าเล็กๆที่มีสรรพคุณยิ่งใหญ่เป็นของชาติเรา และหมอยาคนนี้จะทำให้สำเร็จไปสู่นานาชาติ หมอต้อมได้ทำให้เห็นแล้วว่าวิธีการศึกษาหมอยาพื้นบ้านนั้น การออกเดินทางเก็บเกี่ยวความรู้ผ่านการลงมือ ทำให้รู้ให้ชัดลองผิดลองถูก สิ่งเหล่านี้เป็นงานหลักของหมอยาหรือเป็นสิ่งที่หมอพื้นบ้านต้องทำ และสิ่งที่ตามมาคือความถูกต้องของการใช้ประโยชน์จากสมุนไพรที่สามารถพัฒนาสู่งานวิจัยหลักและกลายเป็นยาทั่วไปที่ใช้ได้อย่างที่อภัยภูเบศรทำ
คือตัวของอภัยภูเบศรเนี่ยพี่มองว่ามันเริ่มต้นแบบไม่ได้ตั้งใจอะ เริ่มต้นแบบไม่มีแผน แต่มีความไว ที่เห็นช่องทางว่าอะไรเป็นปัญหาของสังคม เพราะฉะนั้นการที่เรามองเห็นช่องที่เป็นปัญหาแล้วเราทุ่มเทเพื่อสร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหานั้นเนี่ย ก็คือจุดแข็งของอภัยภูเบศรแต่การที่จะทำอย่างนี้ได้คุณต้องมีคลังสมบัติว่าคุณเนี่ยจะใช้อาวุธชิ้นไหนคลังสมบัติก็คือการที่พี่เดินอีตะล็อกต๊อกแต๊กนี่แหละ เหมือนคนทำทางให้กับสังคม ที่จะนำสมุนไพรมาใช้เป็นยาเห็นความหลากหลายว่าสมุนไพรเป็นได้ทั้งยาอาหารเครื่องสำอาง ยาสำหรับสัตว์นะคะ อันนี้ก็เป็นความเป็นอภัยภูเบศร สมุนไพรที่จำเป็นตัวหนึ่งก็คือฟ้าทลายโจร แล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถสร้างเป็น อัตลักษณ์ของชาติเราเช่นลงเครื่องบินมามี รูปฟ้าทลายโจร เรื่องเกี่ยวกับหวัดคิดถึงฟ้าทลายโจรทำให้สิ่งเหล่านี้เข้มแข็งขึ้นมาเนี่ยมันจะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจด้วยก็เลยคิดว่าตัวของฟ้าทลายโจรนี่แหละจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญของประเทศ แล้วก็มีข่าวว่าตอนนี้ต่างประเทศเนี่ยเขาพัฒนาสายพันธุ์ฟ้าทลายโจร ให้ได้สารสกัดสูงๆ ซึ่งถ้าหากเราไม่เตรียมการภายในแล้วว่าเฮ้ยฟ้าทลายโจรที่คุณเอามาเนี่ย จริงๆก็ของบ้านฉันนะเพราะฉะนั้นเป็นการเก็บแบบ 100% ทุกซอกทุกมุมเท่าที่เราจะตามเรียกว่าสุดขอบฟ้าเนี่ยฟ้าทลายโจรสุดขอบฟ้าเนี่ยโปรเจกต์นี้จึงเกิดขึ้นซึ่งความแข็งแรงของพี่ก็คือเครือข่าย ก็ทำให้เราพบแหล่งของฟ้าทลายโจรเนี่ย ทุกจังหวัดก็ว่าได้แทบทุกจังหวัดนะคะ
ปลายทางของสมุนไพรสายพันธุ์ต่างๆในประเทศจะถูกรวบรวมมาไว้ที่นี่เพื่อให้ทีมวิจัยได้สามารถเพาะขยายพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์เพื่อเป็นคลังยาที่เป็นความหวังของผู้คนในวันข้างหน้า
ตั้งแต่พี่เริ่มทำงานเนี่ยก็เก็บพันธุ์ที่พ่อหมอที่ครูบาอาจารย์เนี่ยบอกไว้ว่าตัวนี้มีสรรพคุณยังไงนะคะแล้วก็มาขยายพันธุ์ หลายครั้งที่เราไปเดินป่าแล้วก็เจอแล้วเราก็กลับไปอีกกับหมอยานะมันไม่อยู่แล้วอะบางทีก็ถูกไถถูกกลายเป็นไร่มัน มันก็ทำให้เราคิดว่าเราต้องเก็บพันธุ์เหล่านี้ไว้ซึ่งเรามีความประสงค์ที่จะให้มีพันธุ์สมุนไพรของประเทศไทยตอนนี้ทั้งสวนเราแล้วก็เครือข่ายสวนที่เรามีอยู่เนี่ยก็มีประมาณ 2,000 ชนิดเราจะตั้งชื่อว่าไร่สรรพสมุนไพร นะคะอย่างที่เห็นนี่ก็เป็นฟ้าทะลายโจรที่มีอยู่ในบ้านของเราอยู่แล้วการเก็บรวบรวมสายพันธุ์เพื่อจะบอกว่าอันนี้คือของในบ้านเราเราต้องเก็บรวบรวมสายพันธุ์ก่อนแล้วก็ศึกษาแล้วก็หาทางทำให้ฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็น signature ก็ได้ signature ของประเทศเราอาจจะไม่ใช่โสมที่บำรุงโน่นนี่แต่นี่มันจำเป็นมันคือชีวิตอะ
การเดินทางของหมอต้อมกับภารกิจเก็บเกี่ยวความรู้ ภูมิปัญญาของเธอ มีภูเขาและผืนป่าเป็นห้องทำงาน มีชีวิตหมอยาเป็นครู และเป็นครอบครัวที่คอยต้อนรับ มีพืชพันธุ์สมุนไพรน้อย ใหญ่ รอการมาถึงของเธอเสมอ จนวันนี้อภัยภูเบศรมีตำรับยามากกว่าพันตำรับ มีตำรับยาจำนวนมากที่เข้าสู่บัญชียาหลักของประเทศ ที่หมอสามารถสั่งจ่ายให้ผู้ป่วยในโรงพยาบาลรัฐได้ทันที และนี่คือ แม่หมอยาเท้าติดดินที่โลกไม่ควรลืม
เราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์เหมือนฝรั่ง เรามีสิ่งที่มีอยู่แล้วในชุมชนแล้วก็มีการเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ เพื่อทำให้เกิดการต่อยอดส่งต่อให้กับการวิจัยในขั้นสูงต่อไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือสร้างหมอยารุ่นใหม่ไม่ใช่ว่าพ่อหมอแต่ละคนเนี่ยตายจากไปพวกเราก็น้ำตาเป็นเผาเต่าแล้วก็ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้สูญหายไปโดยที่ไม่ลงมือทำอะไร
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม